วันนี้นุ้ยก็เข้าตัวจังหวัดนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปไหนดีจะไปทำอะไร ติดตามกันเลยนะคะ วันนี้ยาวๆ จอดทานก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ ชีวิตนุ้ยน่ะ <laughs> เหงาอีกแล้วอ่ะทุกคน ไม่เป็นไร นุ้ยอยู่คนเดียวได้นะคะ ต้องอยู่คนเดียวให้ได้นะคะ ก็คงใช้ชีวิตแบบนี้แหละค่ะ ชีวิตแบบคนเดียว ไม่ต้องมีไผ มันสุดๆไปเลยชีวิตเนี่ย เดี๋ยวจะพาแวะทานก๋วยเตี๋ยว ร้านนายหนวดนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ นุ้ยชอบกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกข้นๆ แล้วนี่จะพาทุกคนไปกินนะจ้า บรรยากาศร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ นายหนวดค่ะ อร่อยค่ะ มีหลายไซส์หลายขนาดให้เลือกนะคะ มีหลายเส้นด้วย เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตก ข้นๆเลยค่ะ เบิ้ลใหญ่เลยค่ะ เนี่ย เนื้อนุ่มๆ แบบนี้ มาเด้อจ้า กินก๋วยเตี๋ยวน้ำกัน แล้วค่ะ มองไปเห็นอะ เห็นผลไม้ค่ะ เดี๋ยวซื้อผลไม้ไปต้อน ต้อนพี่ซุปเปอร์ยาวกันเด้อจ้า เดี๋ยวสิไปเล่นน้ำเรา เล่นกับพี่แก ได้มาแล้วค่ะ <laughs> ได้กล้วย <laughs> ไหนมาไหนคนเดียว จ่ายตังค์โทรศัพท์ก่อน หนุ่ยทำคลิปทำ YouTube หนุ่ยบ่ต้องการหยังหลายเด้อจ้ะหนุ่ยต้องการแค่แบบว่า <laughs> ให้หนุ่ยแบบว่า มีเงินจ่ายค่าโทรศัพท์เฮ็ด สิโหลดคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งกันนี่ล่ะจ้ะ ตอนนี้ จะเข้าไปในนี่กัน อึ๊ส ไปไหนมาไหนคนเดียว ให้ชิน เข้าทางไหนคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนนะคะ คือมีสองหยอด
เป็นยอดของเดือน ของรอบนี้แจ้งมาแล้วก็ของเดือนปัจจุบัน
เป็นสองเดือนบ่จ้า
จ้าทั้งสองสองเดือนจะเป็นแปดร้อยเก้าสิบสามบาท
สองเดือน จ้าจ่ายเบิดเลยอั่นล่ะ เดี๋ยวเราจะไปป้ายหน้ากัน ว่ามีโฮมจอด จอดโฮมใดได้เนี่ย
คนสวยมาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ่มีโฮมจอดวะจ้า
ฮะ
บ่มีโฮมจอดวะ
โอ้มีโฮมจอดปกติเอาเสียสละให้ก็ได้ เสียสละรถไอ้ขอจอด
จ้า ได้ของมาต่อนจ้า